อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูเจนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนั่นเองนะคะ ต้องรีบลง <laughs> อัดแล้วนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะมานะคะ ก็เป็นอุปสรรคสำหรับเรานะอ่ะโอเค นักเรียนคะเราวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ มาถึงท้ายๆแล้วโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของการอัตราแลกเปลี่ยนนะคุณครูข้ามไปเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปไว้ทำเป็น เป็น รวบรัดเนาะสรุปการ เกี่ยวกับการเรียนเรื่องทศนิยมนะเราเอาไปใช้ในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะที่มีจุดทศนิยมเนาะราคาน้ำมันที่เราได้เกริ่นนำกันไปแล้วตั้งแต่บทแรกนะคะโอเคเดี๋ยวไปโจทย์ปัญหากันเลยนะคะนักเรียนสามารถดู โจทย์ปัญหานะคะในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสองนะคะหนึ่งร้อยสิบสองนะคะหนังสือคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะสสวทเล่มที่หนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะเขาให้พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ครูก็จะรวบรัดเนาะเดี๋ยวครูจะมีคลิปที่เป็นการอธิบายเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหานะคะโดยใช้บาร์โมเดลมาช่วยหรือยังไงนะคะในของโปรเจกต์สิบสี่นั่นเองนะคะอ่ะ ปอยซื้อผ้ามา สามจุดห้า เมตรนะคะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะถ้าผ้าผ้าราคาเมตรละเท่าไหร่อ่าเขาก็อยากรู้ว่าเมตรละเท่าไหร่ดังนั้นเขาก็จะต้องเอา สิ่งที่โจทย์ถามเวลาที่เราเจอโจทย์ปัญหาอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้อง ตอบคำถามสามตัว ให้ได้ก่อนหนึ่งคือโจทย์ถามอะไรนะคะสองคือเขาเอากำหนดอะไรมาให้หรือสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างแล้วก็สามารถสามสามารถหา เราจะสามารถหาวิธีการแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไรนักเรียนต้องตอบได้ถ้านักเรียนรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามว่า เฮ้ยเขาอยากรู้ผ้า เมตรละเท่าไหร่แสดงว่าอ่ะสิ่งที่เขากำหนดมาให้ก็คือผ้ามีอยู่ สามจุดห้า เขาซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบแสดงว่าถ้าคิดต่อเมตรเท่าไหร่ดังนั้นเขาก็จะต้องตั้งราคาใช่ไหมคะนี่สิ่งที่โจทย์บอกเท่านี้เนาะมีวิธีหาผ้าหาราคาผ้าหนึ่งเมตรได้อย่างไรก็นำผ้าที่ซื้อหารด้วยความยาวของผ้าเออนำราคาผ้าก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบตังค์หารด้วย สามจุดห้า ก็คือผ้าสามเมตรห้าสิบนั่นเองนะคะอ่ะก็จะได้ราคาผ้า ได้ผ้าราคาเมตรละ สี่สิบบาทนั่นเองตรวจคำตอบเวลาจะตรวจคำตอบก็เหมือนกันนะคะเราก็ เป็นเป็นสมการส่วนกลับเนาะคือความสัมพันธ์ของมันนะคะว่าต้องการหาว่า ปอยซื้อผ้าทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ ซึ่งหาได้จากนำความยาวของผ้าที่ซื้อคูณกับราคาผ้าหนึ่งเมตร ก็คือลองเอา สี่สิบ ไปคูณ สามจุดห้า ดู ก็คือเอาคำตอบไปคูณกับตัวหารดูนะคะว่าจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือเปล่า ดังนั้นก็พบว่า สามจุดห้า ก็คือผ้าทั้งหมด สามเมตรห้าสิบ เนาะ คูณด้วย สี่สิบ บาท ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แสดงว่าคำตอบของเราคือ สี่สิบ เนี่ยถูกต้องนะคะ อ่ะ ก็แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูอีก พิจารณาโจทย์อีกสักข้อนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะ บอกว่า อ่า สุดามีที่ดิน ยี่สิบหกจุดหก ไร่นะคะ ใช้ทำสวน สิบเอ็ด ไร่นะ ที่เหลือแบ่งเป็นแปลงสำหรับปลูกผักแปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ จะได้กี่แปลง ดังนั้นก็จะต้องมี สอง ขั้นตอนแน่ๆในการทำโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาอยากทราบก็คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนแปลงที่ดินที่ แบ่งได้เนาะ แต่สิ่งที่โจทย์บอกเขาบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบหกจุดหก ไร่เนาะ ทำสวนไปแล้ว สิบเอ็ด ไร่ ดังนั้นก็ต้องเอา ยี่สิบหกจุดหก ไร่มาลบกับ สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือแบ่งเป็น ไปปลูกผักแปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ ดังนั้นแบ่งได้เท่าไหร่นั่นเองนะ โดยการนำที่ดินที่เหลือจากการทำสวนหารด้วยพื้นที่ของที่ดินหนึ่งแปลง เขาจะได้กี่แปลงนั่นเองนะคะ ก็อ่ะเหมือนเหมือนที่ครูว่าเลยนะคะ เอา ยี่สิบหกจุดหก นะคะ ลบ สิบเอ็ด ก่อนเนาะ ก็จะได้ สิบห้าจุดหก ไร่เนาะ ทีนี้ สิบห้าจุดหก ไร่ก็นำมาหารเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสอง เพราะว่าเขาจะแบ่ง หนึ่งจุดสอง แปลง ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม แปลง เวลาทำวิธีการหารทศนิยมก็ทำเหมือนที่คุณครูเคยพาทำในแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ตรวจคำตอบเนาะ ได้ สิบสาม แปลง ก็ลองเอา สิบสาม แปลงเนี่ยค่ะ ตรวจคำตอบเนาะ เอา สิบสาม แปลงไปคูณ หนึ่งจุดสอง ไร่ ก็จะได้ สิบห้าจุดหก ไร่ ก็ลองเอา สิบห้าจุดหก ไปบวกกับ ทำสวนใช่ไหมคะ ทำสวน สิบเอ็ด ไร่ก็จะได้ ยี่สิบหกจุดหก ไร่ ดังนั้นก็แสดงว่า สิบสาม แปลงก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง อ่ะ อันนี้คือการรวบรัดตัดตอนนะคะ ซึ่งคุณครูก็ อ่ะอธิบายอย่างคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวให้เห็นภาพนะคะ นักเรียนก็ลองไปทำในแบบฝึกหัดลองแก้โจทย์ปัญหานะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด ดูค่ะ แล้วคุณครูก็จะแนบคลิปนะคะ การอธิบาย อย่างละเอียดนะคะ ของสสวทนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเจลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ